ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กูรูจะมาเล่าอะไรฟังนะคะ ที่เห็นเนี่ยค่ะ ให้ทายว่าอะไร ขนมครกค่ะ ดูสิคะสภาพเหลือประมาณเนี้ย ซื้อขนมครกแล้วเจอม็อบมาค่ะ ต้องรีบค่ะ ขนมครกหนีม็อบค่ะ แต่ม็อบเขาไม่ได้มาทำอะไรนะคะ เราต้องรีบออกมากกว่า ถ้าใครใช้รถอะค่ะ จำไว้นะคะ ถ้าเจอม็อบผ่าม็อบหรือจลาจลนะคะ ประกันไม่จ่ายนะคะ และช่วงนี้ถ้าม็อบมาค่ะ รถไฟฟ้าก็จะปิดนะคะ สถานีนั้นๆ ไม่เหมือนกับม็อบ ม็อบอะไรนะ ม็อบ ม็อบกปปสอะค่ะ รถไฟฟ้านี่เสริมนะคะ ปกติวิ่งเวลา อันนี้สมมุตินะคะ ปกติวิ่งเวลา ห้าหกรอบเนี้ย เสริมเป็นวิ่งวันละสิบห้ารอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขำๆดีเหมือนกัน แต่มารุ่นนี้ม็อบนี้นะคะ สถานีไหนที่มีม็อบอะ อย่างน้อย สองสาม สถานีอะค่ะ รถไฟฟ้าไม่จอดรับนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง วันพรุ่งนี้อะค่ะ วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม หกสามอะค่ะ ม็อบเขาประกาศแล้วนะคะ ว่าเขาจะไปสถานทูตเยอรมันอยู่ตรงถนนสาทรใต้ค่ะ ถ้าใครนึกไม่ออกก็นึกถึงสะพานเบนเยียมนะคะ ฝั่งตรง ฝั่งตรงข้ามก็เป็นสวนลุมหรือสถานทูตญี่ปุ่น ฝั่ง ฝั่งข้ามสะพานเบนเยียมไปอะค่ะ ลอดสะพานเบนเยียมไป แถวๆนั้นแหละค่ะ สถานทูตเยอรมนี แล้วก็จะมีสถานทูตสิงคโปร์อยู่แถวๆนั้นนะคะ ฉะนั้นถ้าม็อบมาพรุ่งนี้ รถไฟฟ้าเส้นเนี้ยตั้งแต่ศาลาแดง หรือตั้งแต่สยามด้วยซ้ำนะคะ น่าจะปิดทั้งหมด ไปยันนู้นสถานีอะไรนะ สุรศักดิ์นู่นนะคะ น่าจะปิดทั้งหมด กูรูทายนะคะ แล้วก็วันพรุ่งนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบหก ปกติจะเป็นวัน วันแห่ประจำปีของวัดแขกค่ะ เขาเรียกวันวิชัยทัศมีเทศกาลของชาวฮินดูเขาค่ะ พรุ่งนี้ ยี่สิบหก เป็นวันแห่ประเพณี ก็จะมีการแห่ราชรถเทวรูปและขบวนคนทรงอะค่ะ ทุกปีก็จะมีชาวบ้านชาวช่องที่เขาศรัทธาเขาก็จะมาตั้งบูธกัน แล้วก็จะปิดถนนตั้งแต่ศาลาแดงขึ้นไปจนถึงบางรักอะค่ะ แล้วเขาก็จะแห่แล้วก็ไปรับพรจากพระแม่อุมาอะไรเงี้ยนะคะ ไปรับพรขอพรจากเทพพวกนี้ค่ะ เขาก็จะมีขบวนแห่ของเขาทุกปี พรุ่งนี้งดนะคะ ใครที่ยังไม่ทราบก็โปรดทราบนะคะ พรุ่งนี้งดวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม หกสาม งดงานแห่วัดแขกนะคะ แต่อีกใจหนึ่งก็เนาะ ก็ดีใจเหมือนกันนะคะที่เด็กๆอะค่ะ เขาเด็กแต่วัยความคิดหัวใจภูมิปัญญาเขาอะฉลาด แกร่งแล้วก็ทำอะไรทำจริงจังอะค่ะ จริงจังสุดๆนะคะ เรื่องบางเรื่องก็เห็นคนไปด่าไปว่าเด็กนะคะ จริงๆถ้าเราไม่รู้เรื่องอะไรบ้างอะค่ะหรือรู้ไม่จริงก็อยู่เฉยๆดีกว่านะคะมันไม่เท่เลยที่ออกมาด่าคนอื่นนะคะ ออกมาด่าคนอื่นด้วยถ้อยคำหยาบคายมันดูไม่มีการศึกษาเท่าไหร่นะคะ อืมถ้าเขาถ้าเขาม็อบแบบสงบแล้วแบบ ไม่ได้ไปทำร้ายใคร ไม่ได้ไปเผาอะไรอะไรประมาณนี้ไม่ได้เกิดจลาจล ม็อบจะม็อบไปไหนก็เชิญค่ะถ้าคนอื่นไม่มีใครเดือดร้อนนะคะ ยังดีกว่าม็อบบางม็อบ ไปตรงไหน ทำงานไม่ได้เลยนะคะ ไม่อยากจะเซตเยอะไม่อยากจะเซตเยอะนะคะ กูรูก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะนี่เดี๋ยวจะต้องจะต้องทำยังไงกับขนมค่ะ ขนมครกหนีม็อบ ถ้าเขามาด้วยความสันติก็ปล่อยเขาไปค่ะ ทำใจร่มๆนะคะอย่าไปด่าเขานะคะเดี๋ยวเขามาม็อบเดี๋ยวเขามาตีเอาเราก็แก่แล้ว ค่ะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กูรูด้วยนะคะ แล้วก็ฝากนิดนึงนะคะ ใครที่มาติดตามกูรูอะค่ะ อย่าเม้นหรือเขียนคำพูดประเภทว่า ติดตามให้สนใจกดมาแล้วกดกลับอันนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าระบบมันจะ delete ของคุณทิ้งทันทีนะคะ delete sub อะค่ะที่คุณบอกว่ามากดติดตามอะมันจะกด มันจะ delete ทิ้งนะคะ ต้องตกใจค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ